ขณะนี้นะคะเป็นการรณรงค์ป้องกันตนเองของพ่อแม่พี่น้องในเขตพื้นที่ ของเทศบาลเมืองบางแก้วนะคะ นำโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ คุณตู่นันทิดาแก้วบัวสายมอบหมายสองสจนะคะมาลงพื้นที่ติดต่อกันทั้งสจปั๊บ แล้วก็ท่านสจสมชายนะคะ ทีมงานสู้โควิดพร้อมที่จะสู้ไปด้วยกันค่ะ พร้อมกันนี้มีรถสนับสนุนจากท่านชนสวัสดิ์อัศวเหมประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ ในการรณรงค์นะคะด้วยรถเครื่องเสียงแล้วก็เจ้าหน้าที่บนรถ ทั้งนี้เพื่อให้ทุกท่านปฏิบัติตามมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด หมั่นล้างมือด้วยน้ำและสบู่บ่อยๆพร้อมแปรงฟันสวมหน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่จำเป็นโปรดอยู่บ้านนะคะไม่จำเป็นอย่าออกจากบ้านนะคะ